สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ภาพสวยๆคมชัด เป็นสิริมงคลมากๆ พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์สุดยอด สุดยอด แคล้วคลาดปลอดภัย มหานิยม ย้อนไปนิดนึงนะครับ ผมมาที่นี่ บ้านคนดัง ซอยเล็กเที่ยง เขตพระโขนง บ้านเฮียฮง นะครับ มาเมื่อไหร่ สุดประทับใจ มาเมื่อไหร่ มีประโยชน์ พูดคุยอย่างเป็นกันเองนะครับ บรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ในรายการด้วยนะไม่ค่อยได้เจอท่านบางทีไปเจอเวลาไปงานเก้าวัดอะไรเงี้ย เจอแกไม่ทันสวัสดีหรอกเพราะผมถ่ายภาพไง
ใช่
ผมก็จะกลายเป็นบางคนเหมือนกับว่าเอ้ยไม่รู้จักกันไม่ใช่
ไม่ใช่มันไม่มีเวลาใช่
ไม่มีเวลาแล้วผมทำงานแล้วมันมันเคลื่อนจาก
ใช่บางทีไม่ ยังไปกับหลวงพี่อ่ะหาเวลายากมากเลย
อ่า
ไม่เพราะเราถ้าเราเป็นหัวหน้าสายเนี่ยมัวแต่มาเก็บเงินนับเงินช่วยกันนับอ่ะ
อืมอืม
บางทีข้าวข้าวเช้าเนี่ย
ครับ
วัดตั้งแต่วัดแรกนะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะผมไปกินเอาวัดที่ไหนที่หกที่เจ็ดนู่น
<laughs> เออใช่ใช่ใช่แบบเสียสละนะ
ใช่
เออ
พระผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าท่านใดมีนั้นเป็นสิริมงคลมากๆ เฮียฮงเล่าให้ฟังว่าผมเจริญรุ่งเรืองโชคดี มีเงินเป็นล้านมีบ้าน อยู่หลังใหญ่ๆอยู่กันทั้งซอยนะครับ ทั้งซอยนี่เป็นตระกูลของครอบครัวของเฮียฮงครับ โอ้โห ทั้งซอยนะครับก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ หลายท่านมีไว้บูชาติดตัวแล้วบอกว่าแคล้วคลาด อธิษฐานเรื่องธุรกิจการงานก็สมความปรารถนา อธิษฐานเรื่องการค้าการขายก็ดีมากๆ และเป็นเมตตามหานิยมจะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ทำงานทำกิจการสิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วสมความปรารถนาโชคดีครับนี่คือสิ่งหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมมาขยายความมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเฮียฮงคนดังใจดีซอยเล็กเที่ยงนะครับ มีแต่ให้มีแต่ให้นะครับ เล่าให้ฟังอย่างมีความสุขและเป็นกันเองครับ วันนี้นำมาฝากทุกท่าน วันนี้ วันนี้นำมาฝากทุกท่านครับ คิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน ติดตามกันมีคอมเมนต์ก็เขียนมาได้ครับ อย่างเป็นกันเองอย่างมีความสุข นะครับ ความโชคดีอ่ะผมลืมไปนะฮะพระผงพุทธคุณ องค์นี้พิมพ์นี้แบบนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เรื่องของโชคลาภก็ สุดยอดสุดยอดเช่นเดียวกันครับ ผมนำมาสืบพระศาสนานะครับ แต่ได้ย้อนคิดถึงคำสั่งสอนนะครับ ของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ แห่งวัดนั้นๆนะครับ ให้เราเป็นคนดีมีความกตัญญูนะครับพี่ฮงคุยกันแบบนี้เลยนะครับ คุยกันเรื่องความกตัญญูเรื่องการทำบุญ เรื่องการไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรนี่แหละครับพี่ฮงคนดังใจดีประจำ ที่รายการเรามา ที่นี่และแวะห้องพระบ่อยๆครับมาฝากทุกท่านนะครับ หวังว่าอาจมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ขอบคุณจากใจขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี สวัสดีครับ